สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าสำบายดีอยู่ดีไม่แห้งเบิดสุผู้สุคนจ้า
<coughs>
วันนี้มากินอาหารเที่ยงนำกันจ้าพี่น้อง พิซซ่า
It's uh,
พิซซ่า อ่านห้องสาวบนนี่เป็นไก่จ้าไก่กับบักนัด ได้อันขนมปัง อ่า กระเทียมจ้า
เตรียม
ได้อัน ซาลาเปาจ้า ซื้อเอาพี่น้อง <laughs> อยากไป อันในเมืองมาจ้ะได้ซื้อซาลาเปามาหนึ่งกินเอง พ่อใหญ่ได้หยังพ่อใหญ่ What's it you want?
It's just um, meat lover.
ของพ่อใหญ่เป็นเนื้อจ้ะสาวผมมากินเนื้อกะ
Hmm.
มาจ้ะพี่น้องจ้ะกินอาหารเที่ยงนำกันเนาะจ้ะเนาะ Today we just have um nice and easy simple. We just have a pizza and then we have a bun, a
Steam bun.
steam bun. Inside we got some uh, I think some um it's not a pandan, just like eggs.
One's an egg custard, I think, and one's coconut.
Yeah yeah something like that. This guy come join us.
Hmm.
มาจ้ะพี่น้องจ้าก่อนที่กิน <laughs> สาวบนขอบคุณพี่น้องกันเนาะจ้ะเนาะขอบคุณที่เข้ามาติดตามจ้ะขอบคุณ เอฟ ซี เปิดสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะขอบคุณพี่น้องชาว YouTube เฮานำเนาะจ้าขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามาติดตามฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้สาวบนด้วยนะคะ กดติดตามให้นำจ้าขอบคุณจ้ามา
ขอบคุณครับ Mm.
มาเด้อน้องเกล น้องเกลน้องหนู เจ แอล มา เอฟ ซี ทั้งลำลูกกาเฮา น้องมาลี่มาได้อจ้า น้องนุ่งเบิดสุผู้สุคน ปลาไก่บายอินเดียน้อง อ่าหอมน้องจิตแครีฟาร์มมาจ้ะ อืม
Mm.
น้องอูมมาเด้อล่ะ กินยกครัวนัวนำกันมากินพิซซ่าอำป่าไว้ไล่ น้องนุ่งเฮาเบิดสุหมองสุบอนพี่ๆน้องๆนะจ้ะ ออสเตรเลีย New Zealand ยุโรป ฝั่งลาวเฮาหมู่นั่นจ้ะมา
Mm.
อืม แซ่บอยู่ โดนๆได้กินเทื่อหนึ่ง ไอเอ็มมาเด้อเอ็ม น้องฝน ขนมปังกระเทียมน้องฝนมาแห้งมากละ อืมน้องฟ้ามาเด้อ กินพิซซ่ากับแม่
Your one looked quite nice, actually.
อืม
Mm.
อืมอืม <laughs> อืม
What was the garlic bread like today?
แซ่บอยู่
Garlic? Mm.
ต้นบ่เท่า
Mm.
Are you farted?
Mm-mm.
<coughs> เก้าอี้ก็คือคือพี่น้องออนแอดออนแอดอยู่วันแต่พ่อใหญ่ตด <laughs> ตดได้จ้ะ
That's my chair.
<laughs> อืม
Something about garlic bread. It's just so nice, isn't it?
เนี่ย
Mm.
โอ้โทษจ้ะ เพื่อนไปหาพ่อลุงมาจ้ะเลยบ่เฮ็ดกับข้าวเลยซื้อพิซซ่ามากินจ้ะ ไปแวะร้านเอเชียก็เลยได้อันอันนี้มานำพี่น้อง
They're really nice the other day, actually.
สาวอุบลคิดอยากซาลาเปา
Salabao.
อืม
It's really nice. When you have the proper, the proper um, steamer for them, it's good.
อืมพ่อใหญ่ลงทุนซื้อหม้อให้ <laughs> หม้อหนึ่ง <coughs> หม้อซึ้งจ้ะ พ่อใหญ่สั่งซื้อหม้อซึ้งให้เพราะว่ายามสาวอุบลนึ่งปลาน่ะนึ่งใส่หวดแหมพี่น้อง หมุนอ้อเหยาะอยู่ <laughs>
Mm.
How come they don't put my one barbecue sauce and you one have?
Yeah, it is, yeah.
Well. อืม
Oh, on top. No, they don't put it on top. Um,
สาวอุบลกินห้องพ่อใหญ่บ่ได้จ้ะมันมีเนื้อ
you want some more?
เนาะ I want a barbecue sauce, but I don't want to eat uh, beef.
Oh. Hmm.
ค่ะแซ่บอยู่จ้า
Those pandan ones we had the other day, they didn't taste as nice as the um
No.
the pandan that we have over there.
Mm.
It's different.
Course, but
Hmm.
one just fresh, one just freezer.
Hmm. True.
พ่อใหญ่ว่าเอิ่มอิหยังเกาะเขาเอิ้นที่เขากินกับปาท่องโก๋นะพี่น้องใบเตยสังขยาไหมมันคือบ่แซ่บคืออยู่กรุงเทพนะเอากับของมันแช่แข็งเนาะจ้ะอันหนึงก็เฮ็ดใหม่ๆสดๆ
Hmm. Patongo.
อืม
Miss that. Especially with the coffee in the morning. Oh, lovely.
พ่อใหญ่เลามักปาท่องโก๋กินกับกาแฟมื้อเช้าอืมครับ New Zealand กำลังเข้าหน้าร้อนเลยพี่น้องจ๋าอืมนั่นๆฝูงบินมาล่ะบ่ได้เฮ็ดปลาร้าก็มาคือเก่าคันหน้าร้อนแมงวันจะหลายเลยตัวใหญ่ๆอ้วน
It's different sort of heat over here though, eh?
หือ
It's different heat.
Yeah.
Here it's just so humid and wet
อืม
and sticky.
เพราะว่าพ่อใหญ่ว่าอากาศร้อน New Zealand บ่คือบ้านเราบ้านเราร้อนอยู่แต่ว่าบ่อั่นเป็นร้อนอั่นแห้งๆนั่นแหมจ้ะอันอยู่นี่โอ๊ยร้อนแบบร้อนอ้าว
So I have a lot of people at work that say they don't like or wouldn't go to Thailand because it's too hot and they reckon it's too humid, but
อืม
it's completely different. I find the heat over there is not too bad.
อืม
The heat here is
พ่อใหญ่ว่าร้อนเมืองไทยก็เป็นตาอยู่กว่าร้อน
terrible.
New Zealand จ้ะอันนี้เลาว่าเลยจ้ะว่าสำหรับสาวอุบลว่าร้อนก็คือร้อนเนาะอยู่ไสก็สิร้อนคือกันไก่ตอนใหญ่ๆอืม อืม อืมซอยอ่ะ
Yeah, which one is it? I think it's coconut.
บักพร้าว
I think.
อืม ใส่บักพร้าวคือขนมหมกบ้านเฮาแหมพี่น้องแบบเดียวกันเลย อืม ใส่บักพร้าวกับน้ำอ้อย
Hmm.
แซ่บอยู่
Hmm.
อืม เอาท่าอยู่เท่า เอาท่าป่ะ
That's very nice, actually.
อืม อืม
Hmm.
นี่ยังอีก
Oh, yeah.
ใส่ยัง ดอกบีเบอร์ เอาผสมกัน น่ะ
Oh.
อื
Mm.
ม เผือกตัวนี้คือสิแมน Taro
Oh, really?
I think no red bean ถั่วแดงจ้ะ
Really? Mm.
อืม red bean ถั่วแดงจ้ะ
Mm. Yeah, not my cup of tea, that one.
อืมพ่อใหญ่บ่ บ่มา
Too sweet.
อืม
Wow, that's sweet.
หวานโพดเพิ่น อืม วีเกินเนาะ
Mm.
ลาพี่น้องไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายจ้า